ตอนหน้าไม่อย่างอยู่นะ
ดูคลิปไทยแลนด์พาเพลินเนี่ย
คลิปอะไรหยัง
ที่แอลในเจียงไฮ้ไงเนี่ยอ้อ
การของพอมอ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราในรายการ
พาเพลินไทยแลนด์อ่าใช่แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัด
เชียงรายนั่นเองค่ะ
ใช่แล้ว แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย
ที่ไหนนะ
ตุงหลวงเฉลิมพระเกียรตินั่นเองนะคะ หรืออนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายมหาราชนั่นเองค่ะ
เราทักทายภาษาเหนือกันไหม
อ่าใช่แล้วค่ะ
สวัสดีเจ้า
เฮ้ยคนเชียงรายนี่เขาอ่อนน้อมอ่อนหวานมากเลยใช่ปะ
ใช่แล้ว
แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันที่จังหวัดเชียงรายคะ
เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวไปเจาะลึกประวัติเชียงรายกันเลยค่ะ
ที่เที่ยวในเชียงรายนี่เยอะนะ สวยๆทั้งนั้นเลยใช่ปะเหนือสุดในสยามด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาพวกเราไปกันเลยดีกว่าไหมคะ
ไป
ไปกันเลย
หอวัฒนธรรมประวัติเมืองเชียงราย ภายในของหอวัฒนธรรมแห่งนี้ มีภาพเก่าๆเล่าเรื่องตั้งแต่อดีตของเมืองเชียงรายจนถึงปัจจุบัน มีหุ่นจำลองของพ่อขุนเมงรายมหาราชประดิษฐานอยู่ในหอวัฒนธรรมแห่งนี้ด้วย และมีความเป็นมาของอำเภอทั้งหมดในจังหวัดเชียงราย ของเก่าที่ได้มีมาตั้งแต่อดีต ก็ได้มีการขุดพบและนำมาโชว์ไว้ที่หอวัฒนธรรมแห่งนี้ด้วยค่ะ
ไร่บุญรอดหรือสิงห์ปาร์คเชียงราย ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่ง เพราะเป็นจุดพักรถที่สวยและเย็นสบาย ภายในไร่จะมีฟาร์มแกะ ไร่ชา ไร่องุ่น และอาหารผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของไร่บุญรอดอีกด้วยค่ะ
วัดร่องขุ่นเป็นสถาปัตยกรรมที่ออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ซึ่งเป็นชาวเชียงรายโดยกำเนิด ภายในสถานที่แห่งนี้จะเกี่ยวกับประติมากรรมปูนปั้นที่เป็นเอกลักษณ์งานศิลปะของท่านอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์และมีการจัดภาพวาดในห้องจัดแสดงอีกด้วยค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้เราก็มาถึงจุดสุดท้ายของทริปในเชียงรายในวันนี้แล้วนะคะนั่นก็คือ
เสาสะดือเมืองเชียงราย
อ่าใช่แล้วนั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วประวัติความสำคัญเป็นยังไงคะ
อ๋อประวัติความสำคัญนะคะนั่นก็คือพ่อขุนมังรายค่ะ ท่านได้ไปสู้รบกับพม่าค่ะ แล้วคราวนี้เขาได้ท่านได้ผูกช้างไว้ในป่า เสร็จแล้วช้างเกิดหายค่ะ เขาก็เลยตามหาช้างจนในที่สุดก็มาเจอช้างในจุดจุดนี้ค่ะ ก็เลยเห็นว่าภูมิทัศน์ต่างๆ โอเคดี แล้วก็สวยงามค่ะ ก็เลยให้จุดจุดนี้เป็นจุดศูนย์กลางของเมืองเชียงรายนั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วก็เสาสะดือเมืองนี้นะคะ ได้ทรงมาจาก ทรงกลางบ้านของชาวไทยลือนั่นเองค่ะ
เสากลางใช่หรือเปล่าคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะแล้วก็ได้มีการ สร้างจุดจุดนี้ที่ที่เสาสะดือเมืองเชียงรายนี้ก็คือ ของยุคของคุณอารามเอี่ยมอรุณใช่ไหมคะผู้ว่าราชการเชียงรายในสมัยใน
ใช่แล้วค่ะ
สมัยนั้น
สมัยนั้น ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ เออแล้วทำไมถึงสร้างเอ่ยเสาสะดือเมืองนี้ขึ้นมาล่ะคะ
อ๋อ ก็เป็นเพราะว่าฉลองครบรอบเมืองเชียงราย เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ปีค่ะ และเนื่องในวาระโอกาสพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบ หกสิบ พรรษานั่นเองค่ะ
อ๋อ งั้นประวัติศาสตร์
ของเมืองเชียงราย
เมืองเชียงรายนี่ก็เยอะนะคะ
น่าสนใจค่ะใช่ไหมน่าสนใจเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว แล้วก็หลังจากที่พวกเราไปถ่ายทริปมาทั้งหมดนี้นะคะ ก็ตามที่
สวยๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
และถ้าเกิดว่าใครที่สนใจใน ของคำว่าเมืองเชียงรายนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ ต้องมาให้ถึงจุดจุดนี้เลยนะคะ ก็คือจุดศูนย์กลางของเมืองเชียงรายนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าใครยังมาไม่ถึงจุดจุดนี้ยังไง
แสดงว่ายังมาไม่ถึงเลยใช่ไหมอ่าค่ะ
ก็แสดงว่า ใช่แล้วค่ะ
และยังไงก็วันนี้รายการของพวกเราก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ก็
แล้วเจอกันใหม่ในรายการในคลิปหน้าค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เข้าไปไปสายกันบออยากไปเหมือนได้ไปประเมินแล้วอ๋อ
อืมก็ดีนะอันเดี๋ยวเปิดโทรจวนท่านก่อน
มันก็ว่าดีเขาไปเป็นหมู่จะได้ม่วนนี่เนาะไปหลายๆคนอ่ะม่วนจะตาย
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วเออวันนี้เขาจะไปไหน
ก่อนไปเฮาไปไหว้พ่อขุนกันบอจะได้โชคดี
เออ
แล้วเราก็ค่อยไปโต้กันที่สวนจะไปเอาไหน
เออ
โอเค
เออไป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 
ไป
วันนี้หมดขนาดนะหมูเฮาตัวเขาอะไรนี่
มวนมวนแต่แต่เนี่ยติดไปมานี่ชอบหมดเลยอ่ะ
ก็เพราะว่านี่มีตัวเขาไงวันนี้ก็เลยเอาม่วน
ฮักตัวเขาไว้
ดามหมาละ
โคมาจวนเศร้านี่
ฮะ ไออย่างของตัวเขาเนี่ย ตัวเขานี่ก็มาดีๆนะ
เพิ่งเข้าใจ ว่าเป็นเพื่อนแท้ ต้องดูแล กอดคอกันไป ไม่ใช่เพียงคบแค่ไม่กี่วัน ก็ลืมได้ แค่คนเดียวยอมเจ็บแทนกัน ไม่ต้องการมากมายอะไร นาทีมืดมิดเราเป็นแสงไฟ กันและกัน ที่ผ่านกันมาไม่ต้องมองตาก็เข้าใจ เกินกว่าคำว่ารักมันมากกว่าคำว่าผูกพัน แค่พูดว่าเราเป็นเพื่อนกันเท่านั้นพอ เราต่างก็รู้กันในความหมายซึ่งกับค คำนี้วันแรกจนนาทีสุดท้าย ไม่รู้ชีวิตนี้ฟ้าจะส่งเพื่อนที่จริงใจมากี่คน ที่รู้คือตอนนี้ได้เจอแล้ว ไม่ว่าอยู่ หรือห่างกันไป เส้นทางไกล จะยังมีเราจะกี่ปัญหาจะหนักหรือเบา ไม่ทิ้งกัน ที่ผ่านกันมาไม่ต้องมองตาก็เข้าใจ เกินกว่าคำว่ารักมันมากกว่าคำว่าผูกพัน แค่พูดว่าเราเป็นเพื่อนกันเท่านั้นพอ เราต่างก็รู้กันในความหมายซึ่งกับคำคำนี้วันแรกจนนาทีสุดท้าย ไม่รู้ชีวิตนี้ฟ้าจะส่งเพื่อนที่จริงใจมากี่คน ที่รู้คือตอนนี้ได้เจอแล้ว เกินกว่าคำว่ารักมันมากกว่าคำว่าผูกพัน แค่พูดว่าเราเป็นเพื่อนกันเท่านั้นพอ เราต่างก็รู้กันในความหมายซึ่งกับคำคำนี้วันแรกจนนาทีสุดท้าย ไม่รู้ชีวิตนี้ฟ้าจะส่งเพื่อนที่จริงใจมากี่คน ว้าวเกินกว่าคำว่ารักมันมากกว่าคำว่าผูกพัน แค่พูดว่าเราเป็นเพื่อนกันเท่านั้นพอ เราต่างก็รู้กันในความหมายซึ่งกับคำคำนี้วันแรกจนนาทีสุดท้าย ไม่รู้ชีวิตนี้ฟ้าจะส่งเพื่อนที่จริงใจมากี่คน ที่รู้คือตอนนี้ได้เจอแล้ว